สวัสดีครับผมพีเจตีคนเดิมเจ้าเก่านะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นในช่วงสุขภาพของเรานั่นเองครับกับเรื่องที่คุณต้องฟังแล้วต้องร้องว้าวออกมาดังๆเลยนะครับแล้วอีกอย่างครับวันนี้ก็หลายๆคนอาจจะพบประสบการณ์ที่ไม่ดีมากเท่าไหร่ครับคือเป็นแผลร้อนในนั่นเองนะครับก็หลายคนก็ปวดแสบปวดร้อนนะเจ็บปากหรือว่าพูดไม่ออกแปรงฟันไม่ได้นะฮะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับผมมีวิธีที่ทำให้แผลบรรเทาลงได้แล้วก็ทำให้หายขาดได้นะครับ วิธีแรกครับเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยครับคือการบ้วนปากด้วยน้ำเกลือนะครับควรบ้วนปากวันละ สองถึงสาม ครั้งต่อวันนะครับหลังอาหารนะครับอ่าส่วนการใช้อีกวิธีนี้ก็คือการใช้เกลือนะครับโปะไปที่แผลเลยนะครับก็ เกลือนั้นก็มีสมบัตินะคุณสมบัติรู้กันดีอยู่แล้วคือการฆ่าเชื้อให้ได้นะครับ ก็เกลือที่เอามาปะโปะนะฮะก็ทำให้แผลหายเร็วมากเลยนะครับก็ไปลองทำกันดูครับแต่ต้องแลกกับการที่ทำให้เราเจ็บขึ้นนะครับก็ระวังกันหน่อยนะฮะก็แต่เป็นวิธีที่หายเร็วฮะก็ไปลองกันดูนะฮะแต่ต้องแลกไปด้วยความเจ็บนะระวังกันหน่อยนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับคือการใช้ขี้ผึ้งฮะทาตอนแผลใหม่ๆครับขอย้ำเลยครับทาตอนแผลใหม่ๆนะครับก็ โดยการใช้ใน ใน ไตรโนโลนฮะขอประทานโทษไตรโนโลนนะฮะก็หาซื้อตามได้ที่เซเว่นทั่วไปนะเป็นแผงนะฮะก็เป็นขี้ผึ้งทาทาปากฮะแนะนำฮะให้ทาก่อนนอนนะฮะเพราะว่าถ้าบางคนอาจจะไม่ชอบทาตอนกลางวันนะก็บางครั้งก็เลียไปเขี่ยลิ้นไปเขี่ยนะขอประทานโทษลิ้นไปเขี่ยอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ขี้ผึ้งหลุดได้นะฮะ ก็ทาก่อนนอนฮะจะได้สบายฮะจะได้ไม่ลิ้นไปเขี่ยด้วยนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับคือการดื่มน้ำสมุนไพรครับไม่ว่าจะเป็นเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำใบบัวบกน้ำใบเตยนะครับพวกนี้ก็เป็นนะ เป็นสมุนไพรที่ทำให้แก้เย็นได้ฮะแก้ร้อนแก้ทำให้เย็นได้นะฮะก็แผลจะหายเร็วขึ้นนะครับส่วนวิธีต่อมาคือการป้องกันนะขอย้ำครับวิธีการป้องกันนะครับการป้องกันก็หลีกเลี่ยงการกินอาหารเผ็ดร้อนก็พวกรสเผ็ดรสจัดอะไรพวกนี้ก็หลีกเลี่ยงไว้นะฮะก็ทำให้แผลทำให้เกิดอาการร้อนในได้ฮะก็ระวังกันหน่อยนะครับ ก็ ส่วนวิธีต่อมาครับก็ระมัดระวังกันหน่อยฮะวิธีนี้ก็คืออย่าเคี้ยวข้าวเร็วอย่าพูดเร็วอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ลิ้นเราอาจจะไปกัดได้ฮะเออขอประทานโทษฟันเราอาจจะไปกัดได้นะครับ ก็ระวังกันหน่อยครับเพราะว่าแผลร้อนในมันเป็นง่ายมากนะครับก็ดื่มน้ำให้มากด้วยนะครับดื่มน้ำวันละหกถึงแปดแก้วนะฮะจะได้ปากของเราชุ่มชื้นด้วยครับก็ ถ้าปากของเราแห้งนะก็มีสิทธิ์ที่เป็นแผลร้อนในได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอใหม่อาทิตย์หน้านะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ และอย่างครับไปฟังเพลงที่ radio เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ไปกดไลค์เพจนะฮะ SDRadio เพจ Facebook นะฮะไปกดไลค์เยอะๆเลยฮะจะได้ติดตาม พี เจ คนอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ